สวัสดีค่ะนะคะ พบกับครูตุ๊กอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การทำความสะอาดบ้าน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาดบ้าน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆ สามารถช่วยผู้ปกครองได้เลยนะคะ ในช่วงที่อยู่บ้านอย่างนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ สามารถอธิบายการทำความสะอาดบ้านเพื่อช่วยเหลือครอบครัวได้ สามารถเขียนวิธีการทำความสะอาดบ้านได้อย่างถูกต้องตามขั้นตอน 3. ตระหนักถึงความสำคัญของการทำความสะอาดบ้านอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ เด็กๆคิดว่าการทำความสะอาดบ้านมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ เรามาดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูตุ๊กก็จะมาแนะนำนะคะ การทำความสะอาดบ้านนะคะ 5 ขั้นตอนนะคะ ก็จะมีดังนี้เลย 1นะคะ จัดเก็บของที่วางเกะกะให้เป็นระเบียบนะคะ และคลุมตู้โต๊ะเก้าอี้โซฟาด้วยผ้าผืนใหญ่หรือผ้าพลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นตกใส่สิ่งของนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 ใช้ไม้กวาดหยากไย่นะคะ ปัดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องนะคะ 3 ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้ผ้าคลุมโต๊ะ เก้าอี้ไว้นะคะ ให้ใช้ไม้กวาด ไม้ขนไก่นะคะ ปัดฝุ่นบนหลังตู้และเก้าอี้แทนนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีแบบ ที่หยากไย่หรืออะไรที่เยอะขนาดนั้นก็ใช้ไม้ขนไก่แทนได้นะคะ ก็ปัดตามที่ที่เราต้องการทำความสะอาดนะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาด ฝุ่นผงนะคะ มากองรวมกันนะคะ แล้วก็กวาดใส่ที่ตักผงและนำไปทิ้งขยะนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ถูพื้นนะคะ ถูพื้นห้องโดยใช้ไม้ถูพื้นหรือใช้ผ้าคีริ้ว ชุบน้ำบิดหมาดๆก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นพื้นเนี่ยก็ใช้ไม้ถูได้ แต่ถ้าเกิดเป็นโต๊ะ ตู้ต่างๆ ก็สามารถใช้ผ้าคีริ้วได้นะคะ ทีนี้มาถึงใบงานแล้วค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราง่ายมากเลยนะคะ คำชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆเขียนอธิบายนะคะ ในแผนผังความคิดนะคะ เรื่องการทำความสะอาดบ้าน 5 ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ สามารถตกแต่งให้สวยงามได้สมมติว่า อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ 1 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนลงไปแล้วก็สามารถที่จะระบายสีตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะเพิ่ม เป็นลูกศรนะคะ ลูกศรน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ เพิ่มเป็นลูกศรแล้วก็ระบายสีให้สวยงามได้ด้วยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เด็กๆก็ลงสีให้สวยๆเลย หรือว่าจะวาดเป็นตัวการ์ตูนนะคะ เป็น เป็นตัวการ์ตูนและน่ารักนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ และอย่าลืมนะคะทำผลงานนะคะ ส่งครูตุ๊กให้เรียบร้อยนะคะ และพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ